มีน้ำซุปดอกมีแต่น้ำจิ้มละ คอยก็บ่ได้น้ำซุปดอก สวัสดีจ้าพี่น้อง แก่แล้ว มา
โอ้ฮ้อน
ฮ้อนอีหลี
คือฮ้อนแต่ว่า บ่ไหวบ่ไหว เออ ฮ้อนครับ โอ้ลืมมาซ้อน ว่าถึงซ้อนสดก็ เจ้าซ้อนบ่แม่
บ่จ้าพ่อ
โอ้ย
มากิน ตำบักหุ่ง
เอา
อู้เอาอันนั้นมากินจากกล่องไหม
อิหยัง
ท้องท้อง
เอาลูกมา เอาน้ำจิ้มอยู่ป่ะ
บ่
อืม เทใส่หันละ ซื้อชุดนักเรียนให้ลูก กับกระเป๋า
เอาบุญ
ใส่คือคือเดี๋ยว
ใส่คือค่ะ
แม่เพิ่นล่องล่องล่องมึงเมื่อกี้
เดี๋ยวสิซักก่อน
เดี๋ยวสิซักก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิซักเดี๋ยวสิใส่ให้มึงมื้ออื่นเด้ออื่นตื่นยามเช้ามาอาบน้ำปะแป้งไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
อืม ซื้อชุดให้ลูกสาว ซื้อชุดนักเรียน ลองมึงแล้วเหยียบใส่บ่ได้ เอานี่
ตอนแรกว่าสิเอา เอาเบอร์ เอส มานี่
เอานะ
ก็ว่าโอ้เบอร์ เอส ใส่บ่ได้แท้ สามรอบอะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอาเบอร์สามมาให้ เอาเอาของเด็กน้อยสามขวบเนี่ยซั่น <laughs> เอาของเด็กน้อยสามขวบเนี่ยคันบ่ซั่นคันบ่นั่นก็เอาของเด็กน้อยปหนึ่งไปเลยซั่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าโอ้เพิ่นโตน้อยๆหนึงแต่ว่าเพิ่นอวบก็เลยว่าจั่งซี้เออเอานี่ละซั่น
สวัสดีนะครับนะ ข้าวมันไก่ หมู่เพิ่น หมู่แพรวาอยู่ในบ้าน
สงสัยวันเกิดลูกเพิ่น
วันเกิดลูกเพิ่น สิได้ ซื้อของขวัญ อืม
อืม มีหยังเพิ่นก็เอา ของให้กิน ต่างคนต่างให้กันล่ะ
อืม มามา
ไปซื้อ อันเพิ่นว่าเด็กน้อยจักขวบซั้นเด็กน้อยสองขวบก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นเอาเบอร์ เอส มาให้ เพิ่นว่าโอ๊ยใส่บ่ได้ดอก แม่ตัวใหญ่ปานนั้นติเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า อั่นก็เลยว่า เพิ่นอวบก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้เพิ่นเอาอีกเบอร์หนึ่งมาให้โอ้ยใส่บ่ได้ เอาเอาของเด็กน้อยสามขวบไปโลด <laughs>
เหยียบบ่ใส่บ่ได้
อืม ออกมาของเด็กน้อยสามขวบก็เหยียบใส่บ่ได้
ตูปุอยู่
เป็นตาตีตาตีพี่น้องใส่ชุดนักเรียนแล้วบัด
อืม
หนูหนูกินข้าวไหมมามาหาแม่มา
มา
มาลูกมา มามา หาแม่จ๋ามาแม่แม่ล้างมือก่อน
มา เร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วลูกมานั่งนี่ มันฮ้อนคัก
มาลูกมา
นั่งลง
อืมอันอันนี้อย่ากินทอดมันจะเจ็บลิ้น
อะไรได้ล่ะ
อืมมันกัด
เป็นอมเอาซื่อๆ
มันกัดลิ้น
หึ
มันกัดลิ้น
แคบหมูมันเป็นหยังอยู่บ่
มันกัดลิ้น อ่ะ
บ่กิน
เดี๋ยวต้องทายาอีก
ตำทะเลพี่น้อง
เยายไม้เพิ่นถ่ายรูปไปลง เฟซ
พี่น้องต้องถามมึงมือเออ ตักก่อน อยากใส่ให้มึงยุ่นละอยากลองให้มึงยุ่นละ
เอาไปซักก่อน เด็กน้อยมันคือผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ซื้อมาแล้วใส่โลดเป็นยังไงเด้เด็กน้อยผิวบอบบาง แม่เนนี่เป็นคน
ฮอดบ่ลูก
เป็นคนแพ้แพ้ยุงแพ้มด สิเปียโลด
เอาเปียเข้าห้องบ่
หึ
ฮ้อนนะ
ร้อนกินข้าวแล้วก็เข้าพาเข้าห้อง บ่อยู่บ่ได้ดอก
อยู่บ่ได้เลยพี่น้อง
บ่แม่นเว้าเล่นเด้อพี่น้องมันอยู่มันมันมันร้อน
สี่สิบกว่าองศา บักนาว อืม สดน้ำเนอะมันครับ
เดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวเอาไปให้เนเน่กิน
อืม มันนัวบ่ลูก
อืม เอาแดด
นี่แหละเขาจะว่าเป็นลม
อืม
ลมแดด
ตายได้เดะน่ะ
อืม
หายใจบ่ทั่วท้อง
ผู้เฒ่าแล้ว
หนาวก็ยาก ร้อนก็ยาก แฮ่งผู้เฒ่าแถวบ้านเราเนาะ แฮ่งมักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ตากแดดจั่งซี้ เว้ย
อ่ามีแฮงที่แรกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยว
จ๋า อืม
แต่ว่าได้ว่าซื้อส้มตำกินดีกว่าเฮ้ยยังช่วง
อยากกินอิหยังเผ็ดเผ็ดแหมพี่น้อง มื้อเช้าเพอยู่แต่หน้าเตา มันละเป็นวูบวาบวูบวาบ ปวดหัวทีนี้
ฮ้อนหลายติ
อืม เทิงทอดปลาส้ม เทิง อั่น ย่างไส้กรอก
กุ้งบ่ได้กินกุ้งแช่น้ำปลาโดนแล้วเนาะ
เออ เนาะ
อืมอืมหวานเอานี่แม่อืมเอาลงอืมร้อยหนึ่งคุ้มเลยร้านเนี่ย
แม่น
ได้ได้ปูสองตัวได้กุ้งอีกได้หอยแครงอีก
คุ้มอยู่
ความแซ่บด้วย
กุ้งก็ตัวใหญ่เดะ บ่แม่นตัวน้อย อืม
อืม
อะฮะ เห็นไหม
ฮ้อนกินน้ำหลายก็บ่ดีนะ
อืม เป็นไข้ได้
อืมว้าสะใจพี่น้อง
เดี๋ยวแม่พาเข้าบ้าน
เสร็จเวียกงานเวียกการแล้วก็นี่ล่ะอยู่กับลูก ถ้าคนหนึ่งเฮ็ด คนหนึ่งก็ต้องดูแลลูก สิปล่อยให้ลูกเล่นผู้เดียวบ่ได้เดะ โอ้ยแก่บ่ได้
เพชรกับตาหน่อยบ่ค่อยปล่อยลูกดอกพี่น้อง อีหลี
ขนาดนอนบ่ตื่นก็ต้องนอนเฝ้าอะ
ลูกเราเป็นหยังมาเราเอาคืนบ่ได้ แต่คนหนึ่งบ่ปล่อย บ่ปล่อยให้คลาดสายตาเลย ถ้าบ่เห็นลูกหน่อยเดียวนี่หัวใจหักวามโลด
ขนาดปานนั้นยังมีอุบัติเหตุอยู่เดะ
โอ้โฮ เล็บเหรอนี่
เล่นดินน้ำมัน
เดี๋ยวแม่ตัดให้ ลง เอาตักน้ำให้กินแหน่นะ ไปไปไปแม่พาเข้าบ้านไปบ๊ายบายป้าๆน้าๆก่อน
บาย
จุ๊บ
ไปไปมันฮ้อน
จุ๊บก่อน เออเดี๋ยวไปไปไป
ไป
โอ้ยไปก่อนพี่น้อง
ไปมันฮ้อนอีหลีพี่น้อง บ่แม่น